สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพจดีพร้อมโซล่าทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดู product เจ้าตัวกล่อง mini box ของ handuro thailand นะครับ รุ่นน้องๆของ กล่อง Super Box handuro เลยนะครับเปิดให้ดูก็จะเป็นกล่องตัวสีเขียวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายหลักการทำงานวิธีการใช้งานของกล่องตัวนี้ต่างกับ Super Box อย่างไรราคาที่ถูกกว่าเป็นน้องเล็กเนี่ยใช้งานแบบไหนเหมือนกันหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับกล่อง mini box ของ handuro thailand นะครับลักษณะ เป็นกล่องสีเขียวนะครับ ระบบ เอ ซี ดี ซี นะครับ ใช้ได้ทั้งไฟบ้าน แล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับ ขับปั๊มอะไรได้บ้าง ขับปั๊มอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นปั๊ม brushless นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ จนถึงขนาด สองพันสองร้อย วัตต์เลยนะครับ อ่า แล้วก็พวกปั๊ม brushless นะครับ สองพันสองร้อย วัตต์ สามร้อย โวลต์ ใบพัด สาม นิ้วนะครับ ปั๊มโจได ปั๊ม single phase ปั๊ม สาม เฟส สามารถขับปั๊มได้ทุกชนิดเลยนะครับ หรือโหลดมอเตอร์ได้ทุกชนิดเลย ซึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กับปั๊มตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ เป็นระบบ single phase นะครับ สาม สายที่ปกติเขาจะต่อผ่านกล่อง cap นะครับ เราถอด สาม สายนั้นออกจากกล่อง cap ที่เสียบปลั๊กนี่แหละ ถอดออกไปเลย แล้วเราเอา สาม สายเนี่ยของปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ single phase มาต่อเข้าที่ mini box ตรงนี้นะครับ ต่อเข้าได้เลยนะครับ มันสามารถหาขดลวดให้ลูกค้าได้เองนะครับ เหมือนตัวพี่เลยนะครับ super box ตัว mini box ก็ทำได้เหมือนกันหาขดลวด common run start ได้เองเลย เดี๋ยวเรามากด test ไปพร้อมกันเลยครับ ทีนี้เรามาดูที่ฝานะครับ ปั๊มที่เรา test เนี่ยเป็นปั๊ม single phase หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ เราควรจะเซตเป็นค่าอะไรนะครับ เราก็ดูที่นี้ได้เลยนะครับ เป็น พี อาร์ ศูนย์ แปด Single Phase เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วเราก็มาที่หน้าเครื่องนะครับ หน้าเครื่องจะเป็นคำว่า off อยู่ เราให้ทำการกดเซตค่านะครับ กดค้างนะครับ แล้วเราก็เลือกเมื่อกี้ Single Phase ต้องเป็น พี อาร์ ศูนย์ แปด นะครับ เราก็เลือกเป็น ศูนย์ แปด นะครับ หลังจากนั้นกด Enter มันก็จะทำการเซตรอให้ขึ้นคำว่า off นะครับ กดคำว่า on off ตรงนี้ค้างเพื่อเป็นการเปิดปั๊มนะครับ กดค้างเลย แล้วมันจะขึ้นคำว่า run นะครับ ในช่วงแรกมันจะหาขดลวดก่อนนะครับ คำว่า auto นี่คือตอนนี้มันกำลังหาขดลวดเลยว่าเส้นไหนเป็น common เส้นไหนเป็น run เส้นไหนเป็น start อ่ามันหาเสร็จเรียบร้อยจะขึ้น อาร์ เอส ซี แสดงว่า run start common ซึ่งตอนนี้กล่องก็ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ test ทั้งหมด แปด แผ่นนะครับ เป็นแผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ แปด แผ่นนะครับ แรงดันอยู่มาที่ สามร้อยห้าสิบ โวลต์เห็นไหมครับ แรงดันเกิน สามร้อย เนี่ยจะกินโซล่าอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือสามารถผสมไฟบ้านและโซลาร์เซลล์ได้ แต่ถ้าแดดเพียงพอก็จะกินแต่แดดนะครับ อ่ะกินวัตต์จากโซลาร์เซลล์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ กินกระแสจากแผง สามจุดหก แอมป์ เดี๋ยวเรามาดู เอ ซี ไฟบ้านนะ โวลต์จากไฟฟ้าหลวง สองร้อยสามสิบ โวลต์ กินวัตต์จากไฟบ้านเท่าไหร่ ไม่กินเลยนะครับ ตอนนี้กินแต่แดดเพียวๆนะครับ เอ ซี แอมป์ก็คือกิน ศูนย์ แอมป์ ไม่กินไฟบ้านนั่นเองนะครับ ตอนนี้กินแต่โซล่านะครับ เนี่ย กินแต่โซล่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็คือ mini box หลักการทำงานเหมือนที่ super box ทุกอย่าง ซึ่งราคาระหว่างตัวน้อง mini box เนี่ยเขาขายอยู่ แปดพัน บาทนะครับ ส่วนตัวพี่นะครับตัว super box เขาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสำหรับคนที่งบประมาณจำกัด แล้วเราขับปั๊มแค่ตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ จากแปลงปั๊มไฟฟ้าเดิม ปั๊ม สาม เฟส single phase หรือปั๊ม ดี ซี brushless อยากให้ใช้โซลาร์เซลล์ได้ สามารถเอา mini box ไปขับ run ได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจกล่อง mini box หรือ super box ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อ contact แอดมินด้านล่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ